สบายดีพี่น้องทักแพ่งทุกทา่านเนาะมื้อนี้พบกับข้าพเจ้าเช่นเคยเนะาะทั้งสองเสีญงผ้า,าแสบมื้อนี้มากินจุเนาะมีอยู่ผักขิริ้วตับและกอะสีเนาะผักกระสิมีอยู่มะระหมากมะระผักกาดทหินและก,นะกะอะหมาก,มามาก,มากลิมไม้เผาเนาะมากเขือนะเนาะแจวเป็นแจวเพียเนาะอาจจะบุคคลปันใดมันเป็นแบบว่าแจวแบบลักษณะว่าแจวซอสอยังไปปนนันเนาะ แต่ว่ามีอยู่เพียเนาะแต่ว่าโบอาจจะบุคคลปันไดเนาะมันก็มีหลายอย่างส่วนผสมเนาะหอมอยอ,อ,อนะนะนะน,นี่เนาะให้เบิ่งเนาะเนาะมื้อนี้สิบ่ได้จับเนาะแต่ที่ใส่ตะเกียบเนาะไม่ทู่เอาเนะาะดนเลยเราบรออกคลิปนะล like, เ,เ,เนาใใกนนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในเนาะมาๆพี่น้องมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อนี่ เภาสีไม่ตะเกียบแบบนี้เนาะคือสิคักกว่าคำใหญ่ๆนะคุณหนังน,งนะเยิ้มเยิ่มอือฮึมัมมมงลิใหม่เผาอือ แซบแซบตับดูสิตับเป็นไงบ้างต่อด้วยตับเลยอืมอร่อยมากอืมมาละอืม ตอนเด็กผักชีริวมืัอนี้ก็บระเทียตลายเนาะมืัอนี้ก็กินน้ำเดียงเนาะแบบประโบเนีนกินลายเนาะเพราะว่าเฮาเป็นคนที่กินดิบบะเกงเนาะวะางมะเขือมะเขืออันนี่ปลูกเองนะแม,มงวัน ตาตาตาเพชรล่ะผู mortar, tanta, tanta, ar, ้ใดนเนาะเห็ดแจ่วนี่เนาะต่อนเลยตอนตับเลยเบิ่งเด้อวจะเอาจะเอาไเบิ่งนไก่ไก่เนาะอืมนี่เหงื่อเลยอืม อร่อยมากผักเรียวจับเดียว โอ้ลืมถือเหล่าเห็นบ่ลืมถือเหล่าโอ้ตายแล้วว่าเศรษฐเหล่ามาแกม ้ลยเต๋อป่ะขอโทษขออภัยเนาะบางกีนี่ปั๊บมุมกล่องด้วยหนึ่งเนะาะเด็กซ้ำนีนี่วิวนายจะได้ละแบบอันนั้นได้ละมาต่อเนาะอู้เพชรอีลเล่เหรอมาต่อที่สีเนะาะจัดไปสีนเนาะอาเอจจัสีเลย สีนีหวานวานแปลว่าเป็นเป็นสีนใหม่เนาะอือลองจัดแบบพันก่อนนะว่างใบจังสี่เลยอืมอัพ่พันร้ายนะครับพันแบบน่อยหนึ่ง Họ để hôm bán hôm khó Kinh lại vào đây Ừm uhm. Ừ. Ừ. nọc lúc này ừ. Mà để มันอันนั้นนะอืมบัตนัทเนื้อเมือกแหละ อืก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนานะบะไว้เพชรไรบวกกับอาวันกินกินดิปนี่ก็บุกคอยเก่งไปไดนนะ้เนาะกินพอแตหอ่ห้อมปากหวามคอเท่านั้นเนาะกับใจทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแ like, ชนะ่เนาะในการบ,บึงจนจบเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนีเนาะเจอกันคลิปหน้าขอข้อบใจ